ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองอยู่ใกล้โรบินสันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปส่งมอบกลุ่มลูกค้าแนะนำนะครับที่มีการซื้อแล้วก็บอกต่อ ของคุณพรรษานะครับของคุณน้องพรรษาซื้อไปแล้วก็แนะนำคุณน้องพันธิตามาออกเป็นลูกค้าจากโซนอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเรานี่แหละไปดูกันว่าเป็นรุ่นไหน ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะส่งมอบให้กับลูกค้าจากอำเภอประคำนะเป็นของคุณน้องบันทิตานั่นเองนะครับของคุณน้องพรรษาแนะนำมาออกรถกับพี่ต่ายไปแล้วนะครับก็แนะนำบอกต่อกันมาซื้อนะครับวันนั้นการันตีว่าเราดูแลเขาดีแน่นอนนะครับเขาถึงแนะนำคนมาซื้อเพิ่มกับเรานะ คันนี้นะครับลูกค้า ประกอบอาชีพเนี่ยขออ้างอีกนิดนึงทำไมเขาถึงเลือกรุ่นนี้นะครับลูกค้าทำสวนทุเรียนด้วยทำไร่มันสำปะหลังด้วยแล้วก็ข้าวด้วยเพราะฉะนั้น การที่ลูกค้าเลือกเจ้ารถรุ่นนี้ไปนะครับมันตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานแล้วก็การประกอบอาชีพของลูกค้าด้วยนั่นเองคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว V-Cross 3.0 เกรด M สีเทาแลมโบราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ 1,277,000 บาทได้อะไรมาบ้างเริ่มจากด้านข้างนะครับถ้าเจ้าตัว V-Cross คันนี้เนี่ยเขาก็จะได้คิ้วล้อขนาด 4 นิ้วจากโรงงานเลยล้อดุดันแบบนี้เลยรวมถึงตัวชุดแม็กของเขานะครับของเขาก็จะเป็นสไตล์ออฟโรดอยู่แล้วนะครับถ้ายางชุดนี้หมดเราไปใส่เจ้าตัวยาง AT หรือ RT ก็สามารถทำให้ลุยได้ดียิ่งขึ้นกันศาสตร์จัดการให้เรียบร้อยนะครับด้านหน้าคันนี้ลูกค้าเลือกติดฟิล์มอยู่ที่ 40% ด้านข้าง 60% นะครับพิเศษตรงที่เจ้าตัว V-Cross เนี่ยเกรด M เขาจะมีกระจกบังลมด้านหน้าที่เป็น IR cut สามารถกรองพวกรังสี UVA UVB ได้ระบบเบรกอัตโนมัติมีให้นะครับแล้วก็ด้านบนก็จะมีราวแหลกหลังคาด้วยขอบกระบะจะเป็นชุด built-in นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น diff lock ไฟฟ้านั่นเอง นะครับอันนี้ดูภายนอกกันคร่าวๆแล้วนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยมีอะไรกันบ้างการ์ดกันชนด้านหน้ามีติดตั้งมาให้ชุดไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับเจ้าตัวหลอด LED ที่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็ ไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติได้ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าตัวใบปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้ก็สามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้เช่นเดียวกันเป็น built-in นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED เช่นเดียวกันรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับเจ้าตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะครับด้านหลังอีก 4 จุดรวมเป็นทั้งหมด 8 จุดนั่นเองนะแล้วก็การสะเทือนด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแก๊สเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นดิสเบรกมาพร้อมกับเจ้าตัว ABS นะครับคาลิเปอร์ใหญ่มากจานเบรกใหญ่มากนะครับจึงทำให้สมรรถนะในการเบรกคันนี้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวอ่ะไปดูกันนะ นี่ตัวนี้จะเป็นชุดกันสะเทือนนะครับคอยสปริงมาพร้อมโช้คอัพแก๊สแล้วก็มีเจ้าตัวเหล็กกันโคลงให้นะครับทำให้เจ้าคันนี้ลุยได้ดีแล้วก็มีความนิ่มนวลแน่นอนสัญลักษณ์เจ้าตัว V-Cross นะครับเป็นสีโครเมียมติดอยู่ด้านข้างนั่นเองแล้วก็ ระบบความปลอดภัยนะครับของคันนี้เนี่ยบอกเลยมาครบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัตินะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวทางลื่นออกตัวในทางลาดชันแถมยังมีระบบขับเคลื่อน4ล้อมาพร้อมกับเจ้าตัว diff lock ไฟฟ้าให้แน่นอนให้ด้วยนะครับแล้วก็ถุงลมเนี่ยมีทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะครับ diff lock ไฟฟ้าทำงานยังไงนี่จะเป็นตัว diff lock นะครับ diff lock ไฟฟ้านะครับเวลาที่เรายิง diff lock เนี่ยเจ้าตัวชุดเฟืองท้ายนะครับ เขาจะล็อกล้อหลังเนี่ยเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับซ้ายหมุนเท่าไหร่ขวาก็หมุนเท่านั้นต่อให้ฝั่งขวายกฝั่งซ้ายติดพื้นก็ยังไปได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เราจะใช้ในทางต่างระดับนะครับทางโคลนเราจะไม่ใช้กันสำหรับเจ้าตัว diff lock เชสซีมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็การวางตำแหน่งของช่วงล่างนะครับเนื่องจากเขาเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ มีการยกสูงนะครับด้วยการวางแหนบเนี่ยไว้บนเพลานะครับจึงทำให้สองท้องเขาเนี่ย มีความสูงมากถึง240มิลลิเมตรนะครับลุยน้ำได้ถึง800มิลลิเมตรนะ800มิลลิเมตรนะลุยได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวยางอะไหล่ตัวนี้พี่ต่ายก็ต้องบอกว่าเขาเป็นตัวล้อกระทะนะครับตัวนี้จะเป็น ด้านหลังของกันชนก็บอกเลยว่าอีซูเนี่ยโอ้โหทำรถมาเนียบมากๆไม่มีหมกเม็ดนะครับอันนี้ขนาดใต้ท้องรถนะยังดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สวยงามช่วงล่างนะครับทั้งกว้างแล้วก็ยาวแล้วก็ใหญ่นะครับจึงทำให้สมรรถนะการทรงตัวเนี่ยดีเยี่ยมเลยทีเดียว ตัวไฟท้ายนะครับตัวนี้มาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นไฟท้าย3ชั้นหรือว่าเจ้าตัว Triple Armor นั่นเองสัญลักษณ์ของเกรด M บ่งบอกว่าฉันคือที่สุดของรุ่นแล้วในรถปิกอัพศักดิ์สูงกว่าทุกรุ่นนะแต่สามารถจอดใกล้รุ่นอื่นได้เดี๋ยวไปดูภายในกัน เครื่องยนต์นะครับบอกเลยเป็นยูโร 5 เงาวับกันเลยทีเดียวนี่ พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเจ้าคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัวเครื่องยนต์ 4JJ3 นะครับเป็นรถ Isuzu ที่ใช้เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีขนาด 190 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรเทอร์โบตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันที่ควบคุมครีบใบพัดด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยที่เป็นสีดำๆเนี่ย ข้อดีคือตอบสนองให้อย่างรวดเร็วและก็ทันใจเวลาที่เราต้องการใช้ความเร็วเร่งแซงนะครับไม่ต้องรอรอบนั่นเองรับประกันกันยาวๆไปนะครับ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีนี่เป็นพี่ต่ายให้ดูเห็นไหมนี่รหัสเครื่องของเขา 4JJ3 TCX นะครับเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับนี่ เป็นเครื่องยูโร 5 นะครับทุกคน แล้วก็พี่ต่ายให้ดูนิดนึงเจ้าตัวยูโร 5ปกติถ้าเป็นตัว 2.2 อ่ะมันจะมีไอ้ตัวหม้อแคทใช่ไหมมันใหญ่ๆเนี่ย ก็จะมีรอยเขาเรียกว่ารอยเชื่อมนิดนึงตัวนั้นปกติเป็นทุกคันนะ 3.0 ไม่มีเว้ยแปลกหรือว่ามันอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับนี่หรูหราพรีเมียมเอาประตูฝั่งนู้นไม่เปิดเดี๋ยวไปเปิดประตูฝั่งนู้นก่อน หนึ่งรอบเนาะเปิดประตูฝั่งนู้น เปิดก็เปิดไม่หมดมันต้องถ่ายรูปอยู่แล้วไงทุกคน นะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งของผู้โดยสารนะครับเบาะคู่นั่งของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะคู่นั่งเบาะคู่หน้าคู่แม็กเว้ยนี่เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูชัดๆ แล้วก็บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับตัวนี้บุนุ่มด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับให้อารมณ์ที่มีความหรูหราแล้วก็พรีเมียมสุดๆเลยทีเดียวตัวแอร์ตัวนี้นะครับ ตัวหน้าจอเป็นตัวหน้าจอกลางขนาด8เป็น9นิ้วแล้วนะครับทุกคนคือใหญ่สุดแล้วเกรด M นะครับเป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนกล้องมองหลังมีมาให้แอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยลูกค้าสามารถกดแบบนี้ได้เลยนะครับขับ2ขับ4ไม่ต้องจอดรถนะครับ2 High 4 High นะครับ 2H 4H นั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเป็น 4L ก็ต้องจอดรถเข้าเกียร์ว่างแล้วก็กดอย่างนี้ นะครับ เวลาจะ กลับมา 4H คืนก็ต้องจอดรถนะถ้าเป็นจาก 4L นะครับแต่ถ้า 2H มา 4H เนี่ยไม่ต้องเลยนะครับ บางคนอาจจะ H H นะครับแต่นี่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวเกียร์นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับ 3.0 ยังเป็น6 สปีดอยู่มีระบบช่วยลงทางลาดชันให้ถ้าสมมติไปไร่ไปนาเจ้าตัวเซ็นเซอร์มันจับดอกไม้ใบหญ้าข้างทางปิ๊บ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 ปิดตัวนี้นะครับถ้ารำคาญ แอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ นะครับมีไล่ฝ้าด้วยนี่บางคนถามว่าไล่ฝ้าอยู่ตรงไหนคือไอ้รูตรงเนี้ยนะครับบอกเลยว่ามันจะมีเฉพาะตัว ZP กับตัวเกรด M นะครับที่เป็นแอร์ดิจิตอลแบบเนี้ยนะครับก็ถึงจะมีรูแบบนี้ถ้ารุ่นอื่นมีรูอาจจะเป็นรูหลอกนะครับไม่มีรูลมออกเพราะว่าเขาไม่ได้มีไล่ฝ้าตัวนี้มีไล่ฝ้าให้ออกตรงนี้กับด้านหน้าขออนุญาตชี้นะครับนี่อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินรอบๆดูฝั่งนู้นกันบ้างฝั่งห้องโดยสารนะครับนี่ ภายในห้องโดยสารนะครับออกแบบให้มีความกว้างนั่งได้สะดวกสบายเหมือนรถเก๋งเลยแอร์ด้านหลังมีมาให้แผงประตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนั่นเองมือจับตรงเสากลางมีมาให้อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับที่เป็นฝั่งของผู้ขับขี่ เดินวนรถอยู่นี่แหละ บุรีรัมย์ฝนตกแรงมากนะทุกคนเมื่อวานฝนดีมากพี่ต่ายไม่ได้หว่านข้าวเลย สัญญาณกันขโมยมาให้กุญแจ keyless นะครับสามารถกดสวิตช์ที่ประตูเพื่อเปิดประตูได้เลยนะครับออกจากตัวรถ 3 เมตรรถล็อกให้โดยอัตโนมัติ กุญแจมาพร้อม <laughs> ไม่ใช่กุญแจ ตัวนี้มาที่ ไฟฟ้าแล้วตัว สวิตช์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีดำ piano black นั่นเอง พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ multifunction แล้ว cruise control ของเขาเนี่ย เป็น cruise control แบบแปรผันเว้ยพี่ต่ายใช้งานได้จริง ๆ นะ ตัวนี้ตอนนั้นเกากำเริบไปส่งลูกค้าที่ หนองบัวลำพูนะครับ 400 กิโลนะครับ เราก็อาศัยใช้ cruise control เนี่ยจับตามคันหน้าไป เวลาคันหน้าเขาเบรกเขาหยุดคันนี้ก็หยุดด้วยนะครับ อาศัยเกาะคันหน้าไป นะครับ ก็ไม่ต้องใช้เบรกใช้คันเร่งมากนะครับ สบายเท้ากันไป แล้วก็ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวหน้าจอ MID ขนาด 7 นิ้วเว้ยใหญ่ บอกข้อมูลการขับขี่นะครับได้ชัดเจน แล้วก็มันลิงก์จากตัว หน้าจอ 9 นิ้วได้ด้วยนะ อย่างเช่นตอนนี้ระบบขับเคลื่อนเราอยู่ 2 ล้อและ 4 ล้อ สามารถแสดงได้จากหน้าจอตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน เบาะบอกไปแล้วนะครับว่าเป็นเจ้าตัวคู่แม็กแต่ที่พิเศษสุดๆก็คือนะครับฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยเขาสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้มากถึง 8 ทิศทาง โอ้ย สะดวกสบายกันเลยทีเดียวใน ยูโร 5 ที่สุดแล้วแหละยูโร 5 นะครับ ยังไม่มีเครื่องไหนมาแทนเครื่อง 3,000 ตัวนี้นะครับ <laughs> โอเค ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน ใครอยากได้รถนะครับ โทรหาพี่ต่าย 0850172902 นะครับ หรือเพจต่ายอีซูซุบุรีรัมย์ไปกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม อันนั้นก็จะ ติดต่อกันได้แบบ real time real time นะครับ ทางช่องแชทช่องอะไรก็มี อ่ะ โอเค ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ